ค่ะมาถึงแล้วค่ะวันที่1จริงๆค่ะนี่จ้ะ2อย่าง3อย่างค่ะกินกัน2คนค่ะว่าหิวมาก ดูหน่อยซีฟู้ดค่ะ Good
Rice is pretty good.
หิวแบบสั่นมาก Good
Oh yeah, it's very good. Usually I don't eat.
สามีหิวข้าวจนสั่น I don't know what I'm roast here. The link yes. หอยแครง แอนกุ้งแช่น้ำปลา เดี๋ยวเจอกัน ผักกุ้งแช่น้ำปลาก็มาค่ะ แล้วก็คอหมูย่าง That's one you like like that แล้วตอนนี้เราเหลือปลาค่ะ เราต้องมุมนี้นะคะ กุ้งแช่น้ำปลา น้ำจิ้ม เหลือปลาอีกหนึ่งค่ะ Good.
Yeah.
You say you okay but you swear your hair.
Sausage.
ฮะ
The sauce is a little stronger than the fish.
อ๋อฟิชชี่ แจ่วเนาะ
And the pork tastes really good. It's really nice and tender.
นางไม่ชอบแจ่ว อร่อยมาก อร่อยมาก สามีกินตามไม่ทันนี้นะคะ นั่งดูสาวสาวน้อยและรานตาแถวนี้ นั่ง ดูแถวนี้มีแต่เกย์ You want some more? Morning glory.
Plenty of the fish.
เดี๋ยวรอปลาค่ะตอนนี้รอปลามาก ช่วงรอปลากินกุ้งแช่น้ำปลาอ่ะนี่ กระเทียมมะระสะใจค่ะ สองคนกินไป5อย่างค่ะ เราจะไม่มีกินแอปค่ะเราจะกินแบบว่าอ้าปากค่ะ อืม มาแล้วจ้ะ ค่ะ5คน5อย่าง2คนนะคะ ปลาค่ะปลา ใส่ชีมาเรื่อยมาด้วยค่ะน่าทานมาก ฟินเวอร์ แซ่บ Want some more shrimp?
I don't need fish
You still have fish?
Time change. I haven't taken
Time shake, yes, and seafood.
any of my medicine in over 24 hours.
ฉันต้องสังหารปลาตัวนี้นะคะ Just like before, normally I don't have any problem on the flight with the diarrhea tonight, just a little bit.
I usually don't.
Tonight a little bit.
I don't have trouble with diarrhea,
But it's not clam, nothing.
but I get a lot of gas.
พูดเรื่องขี้กัน
That's why I had to get up a couple times to go to the bathroom. I just had to let her all out.
Sure you don't want fish very light.
No, go ahead. That's the most I've eaten in a long time. Is that stuff up there like that? What's that Japanese stuff?
แป๊บนึงโอเคค่ะเรียบร้อย สังหารหมดแล้วค่ะ บาย ค่ะเดินอยู่ห้วยนีนะคะก็เจอน้องสาวสุดสวยนะคะลิงน้อยของเราเอง ลิงเปิ้ลลิงค่ะนี่เรียก แต่นางสวยค่ะ
นานมากไม่ได้เจอ
สาวๆนานมากเนาะเป็น10แล้วเนาะ
10 กว่าปีแล้วต้น
10 ปีใช่อันนี้สาวๆดูสิคะเซตนี้แบบว่าพี่เรียกว่าเซตผีนะคะเนี่ยก็คือสวยค่ะ โอ้ดูแต่ละนางสิแบบว่า
หน้าสด
หน้าสดสดก็รอดนะหนู โอเคค่ะ บ๊ายบายสาวๆสวัสดีจ้า สวยๆเร็วๆนะลูก วันเสาร์พี่ก็ทำเหมือนกัน take care ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ค่ะหลังจากไปกินข้าวที่ห้วยขวางเสร็จนะคะ ห้วยนีนะคะ ก็ได้เจอแก๊งหนูเปิ้ลนะจ๊ะอย่าโกรธนะ พี่เรียกแก๊งเด็กผีแก๊งเด็กผีของพี่ก็คือว่านางจะตัวเล็กเหมือนชะนีกันตรงนี้นะจ๊ะปลื้มมากแก๊งนี้นะคะโอเคนะคะสาวๆขอบคุณนะคะที่ทักทายกันตะกี้นะจ๊ะและอีกหลายๆคนนะคะ ก็ตอนนี้ขอตัวไปอาบน้ำล้างหน้านอนก่อนค่ะ ตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่ละ ตี 3แล้วค่ะ โอเคนะคะ เบลอมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ไปกินร้านเจ๊หน่อยมานะคะ วันนี้สิวขึ้นเลยเห็นไหม Love you guys ว้า